ไม่ทันน่ะอ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พักเที่ยงค่ะพักเที่ยง วันนี้เราจะไปกินส้มตำกันนะ
หลอกอ่ะไม่คุยน่ะ
สวัสดีค่ะไปเดี๋ยวเราไปกินส้มตำกันวันนี้
หลอกแล้วบอกเป็นเพื่อนตัวเอง
อยู่ออฟฟิศนะคะวันนี้ กินส้มตำกัน
แม่ครัว
วันนี้จะอร่อยแค่ไหนต้องไปดู
ฝีมือใครแม่
ห้องครัวประจำออฟฟิศของเรา
วางสายไปเลยเราจะโทรคุยกับแม่
ถ่ายบรรยากาศ
เฮ้ยเหมือนหมูปิ้งมาว่ะ
อะไรนะ
นี่ไง
อ่าฮะ
เชิญค่ะ ทำกับข้าวเองค่ะ ไม่ได้ออกกินข้าวข้างนอก มีอะไรวันนี้
ฮัลโหล
โต๊ะที่ตั้งนับไว้
ไม่ใช่อะไรก็พลอย
นี่ค่ะ
ไม่ต้องถ่ายละ
แม่โทรหาพลอยพลอยเอารถไปจอด
เดี๋ยวจะบอกขั้นแรกต้องแกะนี่ก่อน
แม่อยู่หน้ารถตัวเองทุกวัน
แป๊บนึงนะ
เนี่ยกับกล้อง
ถ่ายกล้องหน้าเหรอ
มันก็บอกมันก็เลยบอกว่าแค่นี้พอเลยบอกว่าวางไปดิจะโทรหาแม่พอเลยไม่โทร
แนวนอนใช่ไหมพี่วิ
เห็นไหม
โอ้ยแสงย้อนแสงมากมันจะต้องแบบว่าทางนี้
ถ่ายนี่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 
แค่คาน
แรกนะคะจะแกะกระถินก่อน
ไม่รู้ไปไหนกับใครเนี่ย
เสียงพลอย
ส้มตำใส่กระถิน
เห็นบอกระวังรถนะ
เสียงพลอยมาแทรก
แม่ไปโอนเงินค่าอะไรมา
ไม่เป็นไรใส่เพลงประกอบเอานะพี่วิ
ได้ เอา กระถินก็2-3 ฝักเลยค่ะ
อืม
จริงๆเลย
ถามแม่พรบภาษี
ตับ เตรียมกระถินก่อนค่ะ
อืม
นี่กระถินของเราตอนง่ายๆในการกระถินข้างทางเองค่ะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะอะไรก่อนนะคะ
เออ
อันนี้เป็นอาหารก็คือเตรียมมาจากบ้านเลยนะคะ
คอปูดมันเป็นบูธของวิริยะมันเป็น
อืม
มันเปิดอยู่ข้างในนั้นน่ะ แม่ แม่
เยอะค่ะเยอะ
แม่เสียงหายไปไหนอ่ะ อ่ะเมื่อกี้แม่ไม่พูดอ่ะ
น้ำซุป <laughs> น้ำซุปส้มตำ
อ๋อแค่นี้แหละถ้าคุยกันกินส้มตำอ่ะพี่วิตำส้มตำมา
เปิดแก๊สเลยลูกหมูยอ
ต้องให้มีเสียง
เนี่ยค่ะ
หมูกระเทียมใครอ่ะ
ลงไปเลย
หนูเอง
ทำไมเหรอปูหั่นหมูยอก่อน
ได้เลย
นี่เราก็จะประกอบอาหารกันคลุกค่ะคลุกเลยค่ะคลุกเลย
ซีอิ๊วหมูมี
ขอโทษนะพี่วิ
นี่คือ ตำมาอร่อยแล้ว
ถ่ายนี่แกะให้หมดเลยใช่ปะ
สามารถคลุกๆได้เลย
ถ่ายแกะเลย
แก่เลยแก่เลย
ว้าวไม่น่ากินเลย
มีเด้อ
โอ้
ส้มตำปลาร้า
ว้าวไม่น่ากินเลย
อ่า ได้ไหมได้ไหม
พอแล้วไม่ต้องเยอะ
อินเสิร์ตได้ไหม
ต้อง
พี่ใบแกถามอยู่ว่าเคี้ยวได้เหรอ
อะไรเคี้ยวอะไร
เคี้ยวส้มตำได้เหรอถามพี่
แรงพี่ใบ
พอพี่ไม่ต้องพอแล้ว
หมูยอไม่เอาเหรอเอ้ยนี่เอาไหม
ไม่เป็นไร เดี๋ยวไม่พอกินกัน
เยอะอยู่นะ
โอ้ย
มา
แต่ก็ยังไม่ส่งมา
จะลวกหมูยอไว้สักพักนะ
แต่ก็ยังไม่ส่งมา
การกินของเรา ส้มตำกลายเป็น อร่อย หมูยอ
เป็นไงบ้างคะฝีมือวันนี้คุณวิติ
มีแต่เพื่อนรับหุ่นอ่ะกินไม่หมดเลย
อืม
อร่อยมากเลย
ได้
พี่เดียวมา
ไปโบเยวี่ไปเร็ว
เป็นไงบ้างคะ
เซเว่นนะ
อร่อยมาก
เพื่อเรา วันนี้จะพาเราไปด้วยกัน